สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ เรื่องนี้มีอยู่ว่าครับเป็นเรื่องนี้มีอยู่ว่าตอนพิเศษครับ อย่างที่ จากตอนที่แล้วเมื่อวานนี้เลยนะครับก็คือ เรากำลังอยู่ในสัปดาห์ที่จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์เทศกาลประจำปีที่คนไทยให้ความสำคัญอย่างมากเลยนะฮะแล้วก็เราเองก็เติบโตมากับเทศกาลนี้แล้วเราก็มักจะพูดว่ามันเป็นปีใหม่ไทยแต่จริงๆแล้วนะครับเรื่องราวของสงกรานต์เนี่ยมันมีรายละเอียดของมันมากกว่านั้น จากตอนที่แล้วเราได้พูดถึงสงกรานต์ต้นฉบับนั่นคือสงกรานต์จากอินเดียซึ่งเรารับเข้ามาเราก็จะเห็นเลยครับมันมีประเพณีจุดความคิดหรือว่าสิ่งต่างๆกว่าจะเข้ามาสู่เมืองไทยณตอนนี้ครับตอนพิเศษของเรื่องนี้มีอยู่ว่าตอนมหาสงกรานต์ตอนนี้เราจะพูดถึงสงกรานต์เขมรครับ เนื่องด้วยเขมรหรือกัมพูชาเดิมเนี่ยเคยเป็นอาณาจักรใหญ่ในภูมิภาคนี้ในช่วงยุควัฒนธรรมทวารวดีซึ่ง เป็นช่วงเวลาที่ อารยธรรมอินเดียเนี่ยเริ่มเข้ามาสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเขาก็เข้ามาเริ่มในนี้ทีเนี้ยเราจะมามองถึงมหาสงกรานต์โดยรอบครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องนี้ด้วยก่อนที่จะไปที่เรื่องราวเกี่ยวกับสงกรานต์ไทยนะฮะตอนนี้เราก็จะพูดเน้นเรื่องนี้ ในตอนนี้ครับสงกรานต์เขมรประเพณีในอาณาจักรโบราณนั่นเองครับ สงกรานต์เนี่ยเป็นประเพณีที่สำคัญนะครับในบ้านเราแล้วก็เพื่อนบ้านรอบข้างเราด้วยครับเพราะว่าประเทศในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหล่านี้ไทยพม่าเขมรลาวพวกนี้จะให้ความสนใจจะให้ความสำคัญครับต่อประเพณีสงกรานต์เพราะเขาถือว่ามันคือประเพณีปีใหม่นั่นเอง นะครับทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับเราก็ต้องไปดูว่าทำไมเราถึงมีสงกรานต์ในฐานะประเพณีขึ้นปีใหม่ ก็ต้องพูดไปก่อนเลยครับว่าในอดีตเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับวิธีการนับปีศักราชหรือนับปฏิทินหรือการขึ้นปีใหม่ของเพื่อนบ้านรวมถึงของเราด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะต้องย้อนไปถึงต้นตำรับของทางอินเดียซึ่งเรารับเข้ามาว่าเขานับกันยังไงนะฮะแต่เดิมเนี่ยนะครับระบบปฏิทินที่มันเราใช้กันมาเนี่ยมันจะมีอยู่สองระบบสองแบบด้วยกันระบบแรกเนี่ยเรียกว่าจันทรคติก็คือการนับตามการโคจรของดวงจันทร์ อันนี้จะเป็นปฏิทินโบราณครับซึ่งเกี่ยวข้องกับประเพณีวิถีชีวิตหลายๆอย่างของเราด้วยกันโดยเฉพาะในเรื่องของการนับช่วงเดือนแล้วก็ช่วงเทศกาลเหตุการณ์สำคัญต่างๆไปจนถึงฤดูกาลต่างๆซึ่งก็จะนับจากทางจันทรคติ ซึ่งร่องรอยของการนับปฏิทินทางจันทรคติของไทยเนี่ยนะครับเราก็จะปรากฏสัมพันธ์ว่ามันเกี่ยวข้องกับคติทางพระพุทธศาสนาเพราะว่าคติตามพุทธศาสนาถ้าเราย้อนกลับไปดูแล้วตั้งแต่ต้นทางเลยวิธีการนับปีของในพุทธศาสนาเราจะนับตามจันทรคติครับซึ่งเริ่มจากเดือนอ้ายเป็นเดือนที่หนึ่งซึ่งก็จะเป็นหนึ่งค่าขึ้นหนึ่งค่ำเดือนอ้ายก็จะกลายเป็นวันปีใหม่นั่นเองซึ่งในการขึ้นปีใหม่ในเดือนอ้ายของไทยเนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวพันกับการเปลี่ยนปีนักษัตริย์ด้วยซึ่งในเรื่องของการเปลี่ยนปีนักษัตริย์เนี่ยนะครับก็จะคือการกำหนด ไปมีรอบการเปลี่ยนปีนักษัตริย์เนี่ยเป็นรอบระยะเวลาหกสิบปีเรียกว่านักษัตริย์รอบใหญ่ซึ่งในรอบใหญ่เนี่ยก็จะมีรอบเล็กครับซึ่งจะนับสิบสองปี ก็เป็นรอบเล็กรอบใหญ่คือหกสิบเปลี่ยนนักษัตริย์ใหญ่หนึ่งรอบแล้วก็รอบเล็กก็คือสิบสองปีก็จะเอ่อก็จะมีการเปลี่ยนนักษัตริย์ซึ่งเป็นหนึ่งรอบ ในหนึ่งรอบนักษัตริย์เนี่ยก็จะมีระบบนักษัตริย์ซึ่งก็จะทำการเปลี่ยนในแต่ละปีตลอดช่วงสิบสองปีเนี่ยนะครับก็เป็นปีนักษัตริย์ที่เราคุ้นเคยชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงเนี่ยแหละครับซึ่งไทยเราก็นับระบบเช่นนี้ในอดีตซึ่งเราก็จะเปลี่ยนในช่วงเวลาตามจันทรคติก็คือขึ้นหนึ่งค่ำเดือนอ้ายเป็นวันปีใหม่แล้วก็จะมีพิธีกรรมต่างๆของพุทธศาสนาซึ่งก็จะเห็นว่ามันเป็นการผูกพันกับการนับตามปีจันทรคติด้วยเช่นวันวิสาขบูชาก็คือการทำบูชาในวันเพ็ญเดือนมาฆะก็คือเดือนสามหรือวันวิสาขบูชาครับซึ่งก็คือการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะซึ่งก็คือเดือนหกนั่นเอง เราจะเห็นว่าแนวคิดและวิธีการนับหรือการเปลี่ยนปีในคติหนึ่งซึ่งเรารับจากอินเดียมาก็คือแนวคิดในเรื่องของจันทรคตินั่นเอง แต่วิธีการทางจันทรคตินะครับมันมีปัญหาอยู่ในตัวของมันเองครับตรงที่ว่าในวิธีการนับโดยอาศัยข้างขึ้นข้างแรมตามการโคจรของพระจันทร์นะครับทำให้บางเดือนเนี่ยมันจะไม่ครบสามสิบวันครับท้ายที่สุดครับมันก็เลยต้องมีการเอานำเวลาที่เอาวันเวลาที่มันขาดหายไปเนี่ยมารวมกันทุกๆสี่ปีก็จะกลายเป็นช่วงเวลาที่เราเรียกว่าปีอธิกมาสครับก็คือไปเพิ่มเดือนแปดที่เป็นสองรอบก็คือเดือนแปด สองหนซึ่งก็จะเป็นการนับที่สัมพันธ์กับแนวทางการนับทางจันทรคติอยู่ดี แต่อีกวิธีการหนึ่งครับซึ่งเรานับเข้ามาด้วยนั่นก็คือการนับแบบสุริยคตินั่นเอง มันก็คือการนับหรือการดูฤดูกาลตามการโคจรของดวงอาทิตย์ครับซึ่งจริงๆก็คือคติทางไทยแล้วก็ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองก็รับมาจากอินเดียเช่นเดียวกับที่ไปรับจันทรคติมาครับ แต่ว่าจุดเน้นหลักของทางสุริยคติก็คือนับดวงอาทิตย์เป็นหลักนั่นเองแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับพระอาทิตย์ก็จะมีการโคจรหรือการย้ายจากราศีหนึ่งไปราศีหนึ่ง ซึ่งในช่วงทั้งปีพระอาทิตย์จะโคจรแบบนี้สิบสองรอบหรือสิบสองครั้งด้วยกันรอบใหญ่ๆก็จะเป็นการโคจรที่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนปีก็คือการโคจรของพระอาทิตย์จากราศีมีนเข้าไปสู่ราศีเมษครับ การที่พระอาทิตย์โคจรจากราศีมีนสู่ราศีเมษนี่เองครับจึงทำให้เกิดศัพท์ที่เรียกว่าสังกราติครับซึ่งก็คือสงกรานต์ที่เรารู้จักกันดี เพราะคำว่าสงกรานต์เนี่ยมันแปลว่าการย้ายหรือการย้ายของพระอาทิตย์ไปจากราศีหนึ่งสู่ราศีหนึ่งนั่นเอง ก็จะเป็นวิธีการนับปีที่นับตามการโคจรของพระอาทิตย์ เป็นระบบวิธีการนับแบบสุริยคติ เพราะฉะนั้นครับจริงๆชื่อเดือนต่างๆที่คนไทยรู้จักกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพฤษภาคม มิถุนายน ไออาคมคมยนเนี่ยคมเนี่ยอาคมะเนี่ยนะครับตัวเนี้ยจริงๆมันหมายถึงการเข้าสู่หรือการเปลี่ยนสู่นั่นเองเปลี่ยนสู่ราศีพฤษภเปลี่ยนสู่ราศีมีนเปลี่ยนสู่ราศีมิเมถุนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตามจริงก็คือการที่พระอาทิตย์พฤษภาคมตามความหมายของกันจริงๆก็คือความหมายว่าพระอาทิตย์กำลังโคจรเข้าสู่กลุ่มดาววัวนั่นเองแล้วเราก็จะเรียกช่วงเวลานี้ว่าเดือนพฤษภาคมอันนี้เป็นการกำหนดเรียกของไทยซึ่งเอามาเรียกภายหลังนะครับแต่ก่อนหน้านั้นมันไม่มีชื่อเดือนมกราคมกุมภาพันธ์อย่างที่เรารู้จักกันนี่แหละ ในประเพณีสงกรานต์เนี่ยนะครับถ้าจะว่าไปแล้วดั้งเดิมมีที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ยคำว่าสังกรติเป็นภาษาสันสกฤตมันก็ยืนยันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วครับว่ารากฐานความคิดเรื่องสงกรานต์เนี่ยมันมาจากอินเดียแน่นอน แต่ในท้ายที่สุดนะครับประเพณีต่างๆที่เกี่ยวเนื่องในช่วงเวลานี้มันก็จะเป็นประเพณีที่ทั้งประเทศไทยและก็ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ร่างรับมาจากอินเดียเหมือนเหมือนกันเพียงแต่แต่ละประเทศนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้มีเอกลักษณ์ของตัวเองเช่นกัน แต่ทีนี้นะครับคำว่าสงกรานต์เนี่ยที่เราใช้สงกรานต์เนี่ยถ้าทำไมทางลาวเนี่ย เขาไม่เรียกสงกรานต์นะครับเขาเรียกว่าสังขารเพราะว่าซึ่งอันจริงๆแล้วมันคือคำเดียวกันครับเพราะว่าไอ้ตัวกอไก่กับตัวรอเรือเนี่ยเมื่อเอาไปใช้ในภาษาถิ่นเดิมซึ่งอยู่ในกลุ่มลาวเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวขอไข่ครับมันก็เลยเปลี่ยนจากคำว่าสงกรานต์หรือสังกรานต์เนี่ยให้กลายเป็นคำว่าสังขารนั่นเอง ซึ่งเป็นการเรียกในทางลาวส่วนทางภาคเหนือนะครับเราอาจจะได้ยินคำว่าสังขารล่องนะฮะซึ่งมันก็คือคำว่าสงกรานต์นั่นแหละครับมีรากศัพท์เดียวกันแต่ในภาษาเขมรเนี่ยนะครับเขาก็เรียกสงกรานต์เหมือนกันแต่เขาจะออกเสียงว่าซองกรานต์ตามสำเนียงภาษาเขมรในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นนะครับถ้ามองในแง่ของความเป็นรากของประเพณีสงกรานต์เราต้องมองกลับไปที่วัฒนธรรมอินเดียที่เรารับเข้ามาเรารับมาทั้งวัฒนธรรมพุทธและก็วัฒนธรรมทางพราหมณ์ ประเพณีและพิธีกรรมต่างๆที่นำเข้ามาก็นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมและก็ก่อเกิดประเพณีวัฒนธรรมใหม่ที่เราเรียกกันว่าวันสงกรานต์นั่นเอง เมื่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับรับเอาวัฒนธรรมเหล่านี้เข้ามาในยุคแรกๆเนี่ยมันก็จะไปสัมพันธ์กับประเพณีคติของทางพราหมณ์และก็มีของทางพุทธเข้ามาผสมผสมโรงกันด้วยแต่เมื่อภายหลังนะครับประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งก็โดยเฉพาะไทยลาวพม่า กัมพูชาประเทศเหล่านี้เนี่ย ได้เปลี่ยนมานับถือพุทธศาสนาเต็มตัวในยุคที่เรานับถือพุทธศาสนาเต็มตัวนี่เองครับประเพณีสงกรานต์ก็เลยกลายเป็นว่าไปมีความเน้นหนักและเกี่ยวพันกับพิธีกรรมทางพุทธศาสนาส่วนพิธีกรรมทางพราหมณ์เนี่ยก็ดูจะเลือนหายหรือไม่ก็ถูกกลืนถูกเบลนไปกับวัฒนธรรมทางพุทธศาสนานั่นเอง และประเพณีต่างๆนี้เองครับเราก็จะพบร่องรอยในคัมภีร์ต่างๆซึ่งก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสงกรานต์ที่น่าสนใจอันนึงครับนั่นก็คือคัมภีร์อานิสงส์ครับซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสงกรานต์มันจะมีหนังสือที่เรียกว่าอานิสงส์ ก่อพระเจดีย์ทรายนะครับซึ่งจะเป็นการเล่าเรื่องสงครามจนถึงเรื่องที่เราพบว่าทั้งที่ไทยและในประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยอย่างในกรณีไทยก็จะคุ้นเคยกันทีเรื่องของธรรมบาลกุมารกับท้าวกบิลพรหม ซึ่งในของไทยก็จะปรากฏเรื่องนางสงกรานต์ตำนานนางสงกรานต์เนี่ยครับซึ่งเราก็จะมีการจารึกเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะฮะที่จารึกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในเรื่องประเพณีสงกรานต์ เรื่องเหล่านี้นะครับเป็นที่รับรู้ครับแล้วก็พบร่องรอยในประเทศเพื่อนบ้านด้วยอย่างในกัมพูชานะครับมีเอกสารที่พูดถึงประเพณีสงกรานต์เขาเรียกว่าประเพณีรับเทวดาใหม่ครับก็คือประเพณีที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนปีใหม่นั่นเอง ในกรณีของไทยนะครับอย่างที่พูดไปแล้ว ปกติของไทยเนี่ยในช่วงสงกรานต์ก็จะมีประเพณีก่อพระเจดีย์ทรายการไปทำบังสุกุลทำบุญอุทิศให้กับปู่ย่าตาทวดนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องนางสงกรานต์ซึ่งก็จะมีการทำนายถึงความอุดมสมบูรณ์และก็มีเรื่องของประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วประเพณีเราจะเห็นได้ว่าในเรื่องการสรงน้ำพระแล้วก็การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นประเพณีเก่าโบราณมากๆที่สุดในบรรดาทุกๆประเพณีที่อยู่ในนี้เลย และ แล้วก็บ้านเราก็จะมี ของบ้านเราจะมีการสาดน้ำสงกรานต์อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นประเพณีใหม่ของไทยเรา เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนครับว่าประเพณีนี้เมื่อประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รับเข้ามาจากอินเดียแล้ว ในบางกรณีก็จะมีการเบลนหรือการเปลี่ยนปรับให้มีเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างในกรณีของกัมพูชา ในร่องรอยประเพณีวัฒนธรรมสิบสองเดือนของกัมพูชาในปัจจุบันถามว่ามีไหมคำตอบคือมีนะครับของกัมพูชาเนี่ยเขาจะมีประเพณีที่เรียกว่าทวาทศมาสหรือทเวียนโตสเมียตเนี่ยนะฮะ ซึ่งประเพณีสิบสองเดือนของกัมพูชาเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะที่มันคล้ายคลึงกับของบ้านเราอยู่พอสมควรซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทั้งไทยและกัมพูชาเราต่างนับถือพุทธศาสนาเหมือนกันเพราะฉะนั้นประเพณีหลายๆประเพณีมันจะมีความใกล้เคียงกันครับเพราะว่าคติความเชื่อเราเป็นคล้ายเราเป็นพื้นฐานมาจากที่เดียวกันหรือในบางครั้งเราจะพบหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าในช่วงต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย ใน ราชสำนักกัมพูชาย้อนกลับไปนะครับมันจะมีการเกิดจลาจลความวุ่นวายในบ้านเมืองทำให้เจ้านายพระบรมวงศานุวงศ์ของเขมรเนี่ยลี้ภัยมาอยู่ในกรุงเทพ พอบ้านเมืองที่กัมพูชามันสงบลงเขาก็เดินทางกลับกัมพูชา ไปครองราชย์ไปครองตำแหน่งของเขาไอตอนกลับไปนี่เองครับเขาไม่ได้ไปตัวเปล่าเขาหยิบประเพณีวัฒนธรรมหลายอย่างในระหว่างที่เขาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยกลับไปด้วยที่เห็นชัดๆเลยนะครับว่าเป็นพระราชพิธีแล้วก็เป็นประเพณีที่รับมาจากทางไทยแน่นอนนั่นก็คือ พระราชพิธีวิสาขบูชาครับซึ่งประเพณีนี้แต่ดั้งแต่เดิมของไทยเองก็ไม่มีการบูชาในวันวิสาขะนะครับประเพณีนี้เพิ่งมาเกิดในสมัยรัชกาลที่สองสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่าก็ช่วงปี สองพันสามร้อยหกสิบ ซึ่งรัชกาลที่สองก็โปรดให้มีการจัดพระราชพิธีวิสาขบูชาขึ้นเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นครับก็ปรากฏหลักฐานว่ามีการนำพระราชพิธีวิสาขบูชาเนี่ยไปจัดที่เขมรด้วย แต่นอกจากนั้นครับประเพณีอื่นๆบางส่วนก็มีความเชื่อมโยงในเรื่องพุทธศาสนาบางประเพณีก็จะมีเรื่องราวสาระคล้ายๆกันเพราะมีความสำคัญในเพราะมีความที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องกันในแง่ตรงนี้ด้วย สงกรานต์ในทางกัมพูชานะครับในทางภาษาเขมรเนี่ยจะนิยมใช้คำว่าโจยชนำทเมยครับ ซึ่งคำว่าโจยชนำเนี่ยมันแปลว่าเข้าปี เข้าปีในที่นี้ก็คือวันขึ้นปีใหม่นั่นเองครับ โจยชนำทเมยก็คือการขึ้นปีใหม่นั่นเอง และในสมัยก่อนนะครับคำว่าโจยชนำทเมยก็จะเป็นคำที่ใช้แทนคำว่าสงกรานต์นั่นเอง ทีนี้นะครับสงกรานต์ในกัมพูชามีอะไรบ้างตามหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในเอกสารซึ่งก็จะเป็นอาฐานชั้นเอกสารชั้นหลังๆที่มีการมาบันทึกเขียนกันในภายหลังฟื้นฟูการเพราะเอกสารยุคแรกๆก็ถ้าไม่สูญหายชำรุดผุพังไปก็ถูกทำลายไปตั้งแต่สมัยเขมรแดงเนี่ยนะครับมันก็มีการบันทึกไว้หลายอย่างด้วยกัน อย่างในพระราชพิธีของราชสำนักกัมพูชาเองก็จะมีพระราชพิธีที่ชื่อที่ชื่อว่าพระราชพิธีรับเทวดาใหม่หรือ เทวดาทเมยนะครับซึ่งก็หมายถึงเรื่องของท้าวกบิลพรหมกับธรรมบาลกุมารเนี่ยแหละครับซึ่งในท้ายที่สุดนะครับก็จะมีแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการเชิญเศียรของท้าวกบิลพรหมเนี่ยออกมาส่งน้ำทำพิธีส่งน้ำแล้วก็ทำพิธีอะไรต่างๆเนี่ย อันที่สองก็คือประเพณีที่มันจะไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาครับซึ่งพูดไปแล้วไปถึงแล้วว่ามีความเกี่ยวพันในเชิงพุทธศาสนาก็ทำบุญอุศลต่างๆแล้วมันก็จะมีประเพณีหนึ่งด้วยครับเป็นประเพณีหลักของกัมพูชาเลยนั่นก็คือพูนพนุมคซัต ซึ่งก็คือการก่อภูเขาทรายคซัตนี่แปลว่าทรายพนุมพนมเนี่ยมันแปลว่าภูเขา ภูเขาทรายในที่นี้ถ้าเทียบกับของเราที่ดูจะใกล้เคียงกันมากที่สุดก็คือประเพณีก่อพระเจดีย์ทรายครับแต่ว่าทางของกัมพูชาเนี่ยเขาได้อธิบายว่าภูเขาทรายของเขาเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนแบบตัวแทนเจดีย์อะไรแต่มันคือตัวแทนของเขาพระสุเมรุครับซึ่งเมื่อก่อขึ้นมาแล้วก็จะต้องมีการเอาธงเอาเครื่องประดับทั้งหลายเนี่ยไปประดับตกแต่งให้แทนตัวเขาพระสุเมรุส่วนยอดเขาเนี่ย ตัวยอดเนี่ยเขาก็จะทำให้มันดูวิจิตรอลังการมากกว่าที่อื่นเพราะว่าส่วนของยอดเขาเนี่ย ของเขาพระสุเมรุเนี่ยนะครับมันคือที่ตั้งของสวรรค์ดาวดึงส์ที่ประทับของพระอินทร์ซึ่งถามว่าบนสวรรค์ดาวดึงส์มันมีอะไรอยู่ มันมีพระจุลามณีเจดีย์ครับพระธาตุเจดีย์สำคัญในพุทธศาสนาซึ่งอยู่บนนั้นตามคติความเชื่อทางพุทธศาสนา แล้วเขาก็จะทำพิธีบูชาครับเขาไม่ใช่ก่อเฉยๆนะครับเสร็จแล้วก็จะทำพิธีบูชา เขาก็จะมีพิธีอีกอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันนอกจากพูนพนุมคซัตเนี่ยนะครับก็จะมีพิธีบังสุกุลซึ่งจะเป็นการทำพิธี ทำบุญให้บรรพบุรุษซึ่งประเพณีส่วนสุดท้ายเนี่ยบังสุกุลเนี่ยจะมีทั้งในราชสำนักและก็ในประเพณีของชาวบ้านด้วย ในกรณีของประเพณีพูนพนุมคซัตเนี่ยนะครับ เป็นประเพณีที่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะทำทั่วไปแต่ถ้าในกรณีของราชสำนักกัมพูชาเนี่ยพูนพนุมคซัตเขาจะจัดในเหมือนกันครับแต่ว่าราชวงศ์กัมพูชาเนี่ยเขาจะทำพิธีนี้กันที่วัดพนมโกนปีนหรือวัดพนมปีนวัดพนมเปยเนี่ยนะครับซึ่งก็คือที่มาของชื่อกรุงพนมเปญนั่นเองนะฮะเพราะว่าพนมพนุมมันแปลภูเขา มันชื่อของกรุงพนมเปญเนี่ยมีชื่อมาจากวัดนี้ครับว่าวัดพนมโกนปีหรือวัดยายเพ็ญเนี่ยแหละครับซึ่งในอดีตนะครับพระมหากษัตริย์กัมพูชาเนี่ยก็จะเสด็จไปที่ที่ที่วัดเนี่ยครับแล้วก็จะก่อ ภูเขาทรายขึ้นแล้วก็จะทำพิธีบังสุกุลด้วยโดยพิธีบังสุกุลเนี่ยจะกลับมาทำที่พระที่นั่งเทวาวินิจฉัยหรือว่าในภาษากัมพูชาก็คือเตเวียนสิจชัยเนี่ยนะครับ อันนี้จริงนะครับประเพณีนี้ก็มีรากฐานมาจากพุทธศาสนานอกจากนี้ก็จะมีการสรงน้ำครับแต่ว่าในทางกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้สรงน้ำพระพุทธรูปนะฮะเขาจะทำการสรงน้ำพระกรุณาก็คือสรงน้ำพระมหากษัตริย์นั่นเองครับซึ่งก็คือพิธีสรงมุรธาภิเษกซึ่งพระราชครูพราหมณ์ ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นผู้ทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลต่างๆแต่ว่าภายหลังเนี่ยประเพณีนี้ก็ออกจากวังเหมือนบ้านเรานะครับชาวบ้านเนี่ยก็เอาประเพณีนี้มาใช้แต่ไอ้ครั้นจะไปสงผู้นำหมู่บ้านเนี่ยมันก็เหมือนกับการเทียบเทียนว่าเฮ้ยเหมือนได้เลียนแบบเป็นพระกรุณาเป็นกษัตริย์หรือเปล่าก็เลยเปลี่ยนจากการสงคนกลายเป็นสงพระพุทธรูปนั่นเองแล้วก็สงพระสงฆ์ซึ่งก็จะดูดีดูเป็นสิริมงคลมากกว่าต่อชุมชน แล้วก็มีการก่อภูเขาทรายก่อพระเจดีย์ทรายเหมือนกันครับแต่ว่าเขาก็จะทำที่ไหนก็ได้ไม่ได้กำหนดเจาะจงเหมือนกรณีในราชสำนักแล้วก็เรื่องของการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษและในบางท้องที่เนี่ยก็จะมีการชุมนุมของชาวบ้านด้วยนะครับชาวบ้านในชุมชนเนี่ยก็จะมาชุมนุมกันแล้วก็เดินเท้าเวียนกันไปสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็เช่นพวกเนียนกะตะเนียนตาก็คือปราสาทโบราณต่างๆซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประเพณีในท้องถิ่นต่างๆซึ่งจะมีความแตกต่างกันไปเนี่ยนะครับ บางท้องที่เนี่ยก็จะมีการละเล่นด้วยนะครับชื่อว่ารวมไตรก็คือหรือว่ารามตรุษเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งครับซึ่งที่นิยมเล่นกันแถว พระตะบองเสียมราชรวมโตรเนี่ยนะฮะแล้วก็ในการเล่นลักษณะนี้ก็จะเป็นลักษณะของประเพณีดั้งเดิมของกัมพูชาซึ่งยังคงมีหลักฐานอยู่นั่นเอง ถ้าเรามองในแง่นี้นะครับเราก็จะเห็นว่าหลายๆอย่างในวัฒนทางวัฒนธรรมมีความเกี่ยวข้องในเรื่องประเพณีสงกรานต์ไม่ว่าจะของไทยหรือว่าของกัมพูชาเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยทำไมมันเหมือนกันครับแล้วมันมีความคล้ายกันมากด้วย ก็ต้องปฏิเสธไม่ได้เช่นกันครับว่าทั้งไทยและกัมพูชาและรวมถึงลาวและพม่าด้วยเนี่ยนะครับต่างก็รับนับถือพระพุทธศาสนาเหมือนกันครับและนับถือพุทธศาสนานิกายเดียวกันซะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธศาสนาจึงกลายเป็นรากฐานทางความคิดครับซึ่งนำไปสู่ประเพณีในเรื่องพิธีกรรมเนี่ยมันทำให้เกิดลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกันแต่ถ้าไปดูในรายละเอียดจริงๆนะครับเราจะพบว่าประเพณีของไทยแล้วก็ของกัมพูชาเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่ อย่างของไทยเนี่ยในเรื่องการรดน้ำดำหัวการละเล่นทั้งหลายก็จะเป็นประเพณีเด่นของเราแต่แน่นอนว่าจุดสำคัญในอดีตเนี่ยมันก็จะเน้นไปที่เรื่องของการทำบุญ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเข้าสู่ปีใหม่เหมือนกับที่ อินเดียทำมาก่อนนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยต่างคนต่างก็จะพัฒนาประเพณีนี้ไปตามวิถีของตัวเองพูดง่ายๆครับสงกรานต์ในแต่ละที่อ่ะมันจะมีจุดเน้นเหมือนกันอย่างหนึ่งคือจุดเริ่มของพิธีคือจะต้องไปทำพิธีทางศาสนาก่อน นะครับอินเดียก็คือไปสักการะเทพพระเป็นเจ้าแต่พอมาบ้านเราก็ไปทำการทำบุญในวัด สักการะพระพุทธรูปถวายงานพระสงฆ์มีการบังสุกุลคนตายอะไรอย่างนี้ก่อนแต่หลังจากพิธีทางศาสนาแล้วครับมันก็จะเป็นเรื่องของแต่ละท้องถิ่นว่าจะไปทำวัฒนธรรมประเพณีตัวเองอย่างไร ให้เป็นลักษณะแบบของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันครับในบางช่วงบางสมัยด้วยความสัมพันธ์เกี่ยวข้องทางประวัติศาสตร์ในอดีตมันทำให้เกิดการคลี่คลายครับแล้วก็มีการถ่ายโอนทางวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นมิติสำคัญครับที่ทำให้เราต้องเรียนรู้แล้วก็ให้ความสำคัญและในท้ายที่สุดเราจะเห็นความคล้ายคลึงกันครับแต่ในแต่ละประเทศก็จะมีรูปแบบและลักษณะในแบบของตัวเองนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของมหาสงกรานต์ตอนนี้จริงๆแล้วเรากำลังพูดถึงมหาสงกรานต์ที่เริ่มสโคปเข้ามานะครับจากอินเดียสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่จริงแล้วเนี่ยนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ประเทศที่มีประเพณีสงกรานต์เนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่ไทยกับกัมพูชานะครับ มาเลเซียเหนือก็มีพม่าก็มี เวียดนามก็มีนะครับแล้วก็ลาวก็มีผมจำไม่ได้ว่าเวียดนามเขาเรียกประเพณีชื่อเขาว่าอะไรแต่มาเลเซียตอนเหนือเนี่ยก็มีเหมือนกันมันเป็นประเพณีที่ที่ถูกรับเข้ามาในภูมิภาคนี้แต่ทีนี้เราไปเทียบกับของกัมพูชาเพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นเหมือนด่านหน้าที่รับวัฒนธรรมอินเดียมาเป็นที่แรกก่อนที่มันจะกระจายในภูมิภาคนี้ต่อไปนะครับก็ก็เราก็จะได้เห็นจุดต่างจุดเหมือนแต่ก็สงวนจุดต่างในของตัวเองเพราะฉะนั้นนะครับในตอนในในสรุปตอนนี้ผมเลยมองว่าส่วนที่ทางนักวิชาการที่เขาสรุปเรื่องนี้มันทำให้เราเห็นว่าการที่เราไปบอกว่าสงกรานต์เป็นปีใหม่ไทยเนี่ยจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนการเคลม เราชอบว่ากัมพูชาว่าเคลมใช่ไหมเออแต่การที่เราไปบอกว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นปีใหม่ไทยมันก็ดูเคลมไปทีเดียวนะเพราะจริงๆปีใหม่ไทยดั้งเดิมก็ไม่ใช่สงกรานต์เราไปรับใหม่ทีหนึ่งและสงกรานต์มันก็ไม่ได้มีเฉพาะบ้านเราครับมันเป็นวัฒนธรรมร่วมเพราะฉะนั้นอาจจะบอกได้ว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีทางอุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้แต่ว่า จุดแตกต่างของแต่ละพื้นที่ก็ขึ้นอยู่กับท้องที่ของตัวเองว่าเขาจะพัฒนาประเพณีนี้หลังจากที่รับเข้ามาเนี่ยไปในทางไหนปรับเปลี่ยนสู่ท้องถิ่นเปลี่ยนวิถีอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องแต่ละท้องที่ซึ่งทำให้สงกรานต์แต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ในไทยสงกรานต์ในลาวสงกรานต์ในกัมพูชาหรือสงกรานต์ในพม่ามันมีความแตกต่างและเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนั่นเองครับ เอาละฮะตอนต่อไปของเรื่องนี้มีอยู่ว่าตอนพิเศษมหาสงกรานต์ครับตอนที่สามเราจะพูดถึงสงกรานต์ของบ้านเราละครับคือสงกรานต์ไทยแต่ทีนี้ครับสงกรานต์ไทยมันมีจุดพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ เพราะไอ้ลำพังสงกรานต์เฉยๆมันก็น่าจะเป็นประเพณีที่แล้วแต่จริงๆแล้วสงกรานต์ไทยเนี่ยมันได้รับอิทธิพลทั้งจากอินเดียซึ่งเป็นต้นตำรับเดิม และอิทธิพลทางความคิดจากมหาอำนาจอีกแห่งด้วยครับนั่นก็คือจีนครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าวัฒนธรรมอิทธิพลจีนจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับประเพณีสงกรานต์และทำให้เกิดสงกรานต์แบบไทยซึ่งเป็นสงกรานต์ที่เราคุ้นเคยเนี่ย รวมอยู่ด้วยซึ่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วอยากจะให้ชมกันเยอะๆนะครับ ตอนมหาสงกรานต์เนี่ยมีทั้งหมดสี่ตอนนะครับสงกรานต์อินเดียสงกรานต์เขมรสงกรานต์ไทยในภายใต้อิทธิพลแล้วก็ตอนสุดท้ายเราจะพูดถึงปีใหม่เมืองครับคือสงกรานต์ล้านนานั่นเองจะไม่พูดถึงคงไม่ได้ครับเราอาจจะให้ดูความแตกต่างหรือความเชื่อที่มี เฉพาะท้องถิ่นของตัวเองด้วยเช่นกันก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของ The PANNAVIT ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อน อ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ทางเราด้วยนะครับกดกระดิ่งจะได้รู้ว่ามีตอนใหม่ๆขึ้นมาแล้วแล้วก็ ร่วมด้วยช่วยกันดูเยอะๆหน่อยนะฮะเอาละฮะก็พบกันใหม่ตอนหน้าตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ